อ่านะครับก็เดี๋ยวน้องต้นนะครับก็จะพาเราชมสวนมะนาวนะครับ ที่น้องต้นปลูกไว้ทั้งหมดเนื้อที่แปดไร่ แต่เราจะไม่เดินถึงแปดไร่ <laughs> เอาเท่าที่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวเราชมสวนกันนะครับมาครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งพี่ต้นครับ หรือชื่อจริงนายธรรมรัตน์แย้มขจรครับ แล้วก็เป็น Young Smart Farmer ของกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วที่เนี่ยอ่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็คือชื่อสวนชื่อฟาร์มก่อนดีกว่า
อ่าชื่อฟาร์ม
สวนมะนาวนัยน์ปพรบ้านลุงชิตครับผม ก็วันนี้ก็พี่ปู
<laughs>
พี่ปูมาเที่ยวเล่นๆว่าไงครับ
ติดตาม
เอาติดตาม
ผมติดตามผมแฟนคลับเป็นแฟนคลับของต้นอยู่แล้ว
อ๋อแฟนคลับ แฟนคลับ อยากปลูกมะนาวว่าอย่างนั้น
อยากปลูกมะนาวบ้าง <laughs> เดี๋ยวให้น้องต้นพาชมสวนมะนาวนะว่า
ครับผม
คือเห็นอะลูกใหญ่มากท่านผู้ชมใหญ่มากแล้วก็โอ้โหดูมันงามอ่ะมันงามจริงๆเราเห็นว่าผลผลิตของเขาอ่ะโอ้โหมันเยอะเยอะจริงๆเดี๋ยวให้น้องต้นอธิบายว่าเอ้ยมันต้องทำอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้พาชมสวนก่อนนะครับอ่ะน้องต้นนี่
คือมะนาวเนี่ย ผมบอกเลยมันเป็นพืชอย่างหนึ่งที่คนไทยเนี่ย อยู่กับผู้คนไทยมานานแล้ว
อ่า
อ่ายันถึงปัจจุบันเนี้ย แต่มะนาวเนี่ยใครรู้มั้งไหมครับว่ามันมีหลายพันธุ์
อืม
โอ้มีเยอะมากพี่ปู
ที่คุณคุณพี่อะแป้นอ่ะ
มะนาวเนี่ย
<laughs> ที่บ้านก็มะนาวแป้น
อ่าคำ คำว่าแป้นเนี่ยครับ แต่มันมีเป็นยี่สิบสามสิบสายพันธุ์เลย
โอ้โห
คือบางท่านนะอาจจะไม่รู้ว่ามะนาวเนี่ย เวลาปลูกไปแล้วทำไมไม่ออกลูกอ่าไม่ออกอะไรบ้าง
อ่า
บางทีซื้อกิ่งพันธุ์ไปปลูกทำไมถึงไม่ออก
อืม อืม
บางทีก็ไปปลูกแล้วรดน้ำมาสิบปีไม่ออกมั่ง
อ่า
อ่า ก็เพราะว่าหนึ่งเลย บางทีได้สายพันธุ์มาไม่ดีแล้วก็ใช่ครับมันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วย
สายพันธุ์อ่า
แล้วก็เป็นกิ่งที่เขาตอนมาแก่เกินไป
อื
แต่ที่สวนเราอ่ะ
ม
คือจะไม่ทำครับ เรามองถึงว่าลูกค้า
อืม
ลูกค้านี่ต้องมาที่หนึ่ง เราต้องทำกิ่งให้ลูกค้าเนี่ยคือเป็นกิ่งสาว
อ่า
ลูกมันถึงจะดก แต่ลูกดกเนี่ยผมบอกเลย มันยังสำคัญอยู่ที่การปลูกอีกครับ
อือหือ
เวลาการปลูกนะครับผมบอกเลย
ครับ
ถ้าปลูกต้นมะนาวลงไปลึกนะพี่ปู
อืมอืมอืม
มันไม่ออกลูกแน่นอน
อ้าวปกติไม่ปกติเขาปลูกต้นไม้มันต้องขุดหลุมให้ลึกแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เต็มเลย
อ่า บางคนบางคนขุดหลุมจนใหญ่เลยปลูกต้นไม้ยันไปถึงครึ่งต้นแล้ว
อ่า เออเดี๋ยวพี่ทำแบบนั้นแหละ
อ่า มันไม่ออกแน่นอนครับ
อ่าเพราะ
ทำไมอ่า เพราะว่ามะนาวเนี่ยหนึ่งเลย มันต้องทำรู้สึกให้ตัวเองแรงบ้างครับ ขาดน้ำ
อ้าวเหรอ
อ่าเราต้องทำมันหลอกมันหลอกตัวเองนะครับมะนาวเนี่ยเราต้องหลอกมันบ้างให้มันขาดน้ำ
อืม อืม
บางคนปลูกมะนาวรดน้ำทุกวันเลย จบ จบเพราะอะไรครับ ก็คือถ้าเรารดน้ำทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยงามแต่ใบไม่มีลูกที่เขาบอกว่า
อ๋อ
ปลูกพันธุ์ดูใบนะครับ
อ๋อดูใบ
ดูดูใบ
ดูแต่ใบไม่มีลูก
ดูแต่ใบอย่างเดียวเลยไม่มีลูกแน่นอน
ไม่ได้ดูลูกเลย โอ้
เวลาเราปลูกเราปลูกลงไปเนี่ยเหมือนเราปลูกเอาต้นไปวางไว้หน้าดินพี่ปู
อือหือ
แต่ตอนที่เล็กๆอยู่อ่ะเราเราเราต้องค้ำต้นให้เขานะไม่ค้ำไม่ได้นะครับเดี๋ยวลมมาแรงๆอ่ะมันจะล้มเราต้องค้ำไว้ก่อน
อื มไอ้ต้นนี้กี่ปีละ
อ่าต้นนี้ครับประมาณสามปีแล้ว
สามปี
สามปีครับ
แล้วแล้วอายุมันอะประมาณ
อายุเนี่ยถ้าปลูกลงดินน่ะอยู่ได้เป็นสิบ ปียี่สิบปีเลยครับ
โอ้โห
อยู่ได้ครับ
โอ้โห
อยู่ได้แต่อยู่ที่พอเวลาปลูกไปแล้วต้นไงแก่เนี่ยมันจะนานไปก็คือลูกมันจะไม่ดกแล้ว
อ่าฮะ ก็คือความดกมันก็จะลดลง
ใช่แต่ที่สวนเราเนี่ยอ่าแปดปีเราตัดทิ้งแล้ว เราทำใหม่ดีกว่า
โอ้โหแล้วกว่าจะได้ ได้ลูกอีกอะ
อ่าปีหนึ่งครับ ผมทำมะนาวปีเดียวปีเดียวได้ลูกแล้วได้ผลผลิตแล้ว
ปีเดียว อ๋อ
ใครบอกปลูกมะนาวได้นานไม่ใช่ปีเดียวก็ได้ผลผลิตแล้ว
อืม
แต่ดินที่ผสมเนี่ยครับ
อืมอืม
ดินที่ผสมเนี่ยอ่ามันสำคัญตรงเนี้ยมันสำคัญมากเลย ดินเนี่ยดินเราเนี่ยต้องมีสามส่วน
อ่า
แล้วก็แกบดำสองส่วน
อ่า
แกบดิบหนึ่งส่วนแล้วก็ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเวลา
อืม
ปลูกมะนาวเราต้องทำเทิร์นโคกให้เขาก่อน เทิร์นอ่าใช่ครับใช่ครับยกมูลครับ
เทิร์นโคคือยก ขึ้นมาแบบเนี้ยให้มันปูดขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่า
ยกมูลยกโคกขึ้นมาไม่ยกโคกไม่ได้เพราะว่าทำไมรู้ป่ะครับ
อืม
อ่าพอเวลาเป็นหลังเต่าเนี่ย ดินเขาได้ยุบอยู่แล้วถูกไหมครับถ้าเราเอาเอาต้นไปวางเงี้ยถ้าเราไม่ทำหลังเต่าให้เขามันจะมันจะยุบเป็นบ่อเลย
อ่า อืม
อ่าฮะเพราะอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นแค่ขี้เถ้าถูกไหมครับมันจะมีสิทธิ์ยบตัวตลอดแล้วกับขุยมะพร้าวเวลาเขาย่อยสลาย
อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเราขุดหลุมให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ศอกคูณศอกคูณศอกเสร็จแล้วปุ๊บเราเอาต้นมะนาวเนี่ย อ่าขุดหลุมแค่หนึ่งหนึ่งฝ่ามือเนี่ยครึ่งฝ่ามือนะครับ
อืม
ขุดปุ๊บแล้วเอาต้นลงไปวาง ต้นลงไปวางเสร็จปุ๊บเราก็โกยใส่
อ่า
รดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำให้ชุ่มตลอดเลยผ่านไปประมาณ อ่าเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
อ่าก็ รดวันเว้นวันก็ได้
อ
อ๋อรดืวันเว้นวันปุ๊บ
ม
พอต้นเนี่ยผ่านไปประมาณเริ่มโตแล้วแปดเดือน
อ่า
ก็อยากได้ลูกกันแล้วถูกไหมครับแปดเก้าเดือนอยากได้ลูกแล้วจะทำยังไงนอกก็ดู
อ่าฮะ
อยากได้ลูกตอนเดือนเมษาแพงมะนาวแพงไหมครับพี่ปูตอนเดือนเมษา
โอ้โหมันแรงอะเนาะแพงโคตรแพงเลย
อ่ามันแรงมันแรงมะนาวทำยากมากเดือนเมษาแต่ผมเนี่ยสามารถทำได้
อืม
ผมเนี่ยจะต้องทำตั้งแต่เดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกาเพื่อว่าให้มาตกถึงเดือนเมษาครับให้มีมะนาวเก็บถึงเดือนเมษา
โอ้ อืม อืม
พฤศจิกาทำไมเราถึงทำมะนาวได้ ฝนไม่ตกแล้ว
นี่ก็น่าจะประมาณร้อยกว่าลูกนะ
อันนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้คือเราเราตัดเราเก็บไปแล้วนะพี่ปูเก็บไปแล้วครับ
เก็บไปแล้วเนาะ
อันนี้คือเรา top เพื่อให้เขาแตกใหม่ เพื่อเราจะทำมะนาวรุ่นใหม่แล้ว อ่าเพื่อเขาแตกยอดปุ๊บเขาผ่านไปสองสามเดือนอย่างเงี้ยเขาจะแตกยอดมาแล้วเขาจะ
อืม
ช่วงนั้นเราจะมาทำตาดอกได้ครับ
อ
ทำติดดอกืได้
ม
แต่ผมบอกก่อนว่า อ่า อย่างแปดเดือนแล้วต้นเราโตแล้วเราอยากเราอยากจะได้ลูกมะนาวแล้ว
อ่าฮะ
เราต้องทำยังไง
อ่า
ก็คือ เราต้องอดน้ำเขา
ไม่ให้น้ำแล้ว
ไม่ให้น้ำแล้ว แต่อันเนี้ยผมบอกเลยวิธีเนี้ยใช้กับไม้ผลหลายชนิดมาแล้วนะครับ ใช้ได้
อืมอืม
อ่าฮะเพราะผมไปทดลองสวนหลายสวนมาแล้วที่เกี่ยวกับไม้ผลอย่างอื่นด้วย ลองทำมาแล้วว่ามันใช้ได้เหมือนกันหลักการเดียวกัน คือต้นไม้ถ้ามันตกใจปุ๊บ มันจะแตกใบใหม่
อืมอืม
พอแตกใบใหม่ปุ๊บคราวนี้เขาจะติดช่อมาด้วย
อ
จะมีดอืกมาด้วยคราวนี้
ม
อ่า เราก็อดน้ำให้เขาประมาณ ถ้าทำลงดินเนี่ย อยู่ที่ประมาณอดน้ำเนี่ยยี่สิบถึงสามสิบวันเลยนะ ให้ใบร่วงหมดเลย
โห
บางคนกลัว กลัวอะไรครับ
นึกมันตายอ่ะ
กลัวมันตาย เพราะใบมันร่วงหมด
เออ
เขาไม่อยากทำหรอกต้นไม้แบบเนี้ย
อืม
แต่ผมอะทดลองมาหมด ทดลองมาเพื่อ อยากให้ต้นไม้มันปรับตัวปรับสภาพได้ แล้วถ้าใครให้น้ำมะนาวทุกวันนะ ผิดวิธีปู
อืม
ผิดทำไมรู้ป่ะครับ ก็คือให้ตลอดให้ตลอดอย่างเงี้ยขึ้นน้ำตลอดปุ๊บ
อ่า
มะนาวเขาไม่มีทางที่จะแตกลูกแน่นอน
อืม อ่าแต่มันก็เขียวไงใบสวยไง
พอ อ่าใบมันสวยไงได้ใบไงครับ ได้แต่ใบไม่ได้ลูก พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
<laughs>
พอเราอดน้ำปุ๊บใช่ไหมช่วงจังหวะนั้นอะ
ครับ
ไอช่วงที่เราตอนบำรุงต้นมันมาตั้งแต่แรกอะ
อ่า
เราก็โยนขี้งัวให้มันสิบห้าวันโยนสิบห้าวันโยน พอเสร็จแล้วปุ๊บ
สิบห้าวัน
พอพฤศจิกาแล้วอยากทำลูกเสร็จปุ๊บเราไม่ต้องโยนแล้วนะครับขี้งัวเราไม่ต้องใส่แล้ว
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ช่วงจังหวะนั้นเราไม่ต้องให้แล้วขี้งัว เราไปหาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่
อืม
ปุ๋ยขี้ไก่ครับ มันก็คืออินทรีย์
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บก็คือขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้ หรือว่าขี้ไก่ที่เขาตากแห้งก็ได้ครับ
อ่า
เราก็ใส่ลงไปที่โคนต้น ประมาณต้นหนึ่งอ่าหกถึงเจ็ดกำมือ ใส่ลงไปด้วยที่โคนต้น หลังจากที่เราอดน้ำพรวนดินเสร็จเราก็ใส่ไปเลยปุ๋ยขี้ไก่
อืม
ช่วงจังหวะที่เราอดน้ำอยู่เราก็พรวนดินไปด้วยนะครับ
อ่าฮะ
อ่าไม่ต้องไปสนใจ เราก็พรวนดินไปด้วย แล้วก็โรยปุ๋ยขี้ไก่เสร็จ พอจากนั้นปุ๊บเราขึ้นน้ำให้ชุ่มเลย ขึ้นน้ำแบบสุดๆเลย คือทิ้งไว้ให้ดินเปียกชุ่มๆสุดๆเลยขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็ขึ้นเช้าเย็นเช้าเย็น
อ่า โห ต้องนานขนาดนั้นเลย
นานเลยครับ คือเขาได้น้ำแล้วเขาตกใจ
อือฮึ
พอตกใจปุ๊บคราวนี้ ตาดอกแตกแล้วช่วงจังหวะนั้นปุ๊บ
แล้ว อือฮึ
ตา ยอดอ่อนเริ่มแตก เรายังไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีดอกไม่มีดอก
อ่า
เราก็ทำฮอร์โมนไข่ก็ได้ครับ ฉีด
ฮอร์โมนไข่
อ่าฮอร์โมนไข่หรือว่า หรือว่าไอ้นี่ก็ได้ครับ เอ็มร้อยกับผงชูรส
อือฮึ
อ่าฉีดพ่นไป
อ
ใช้ได้เหมือนืกัน
ม
หรือฮอร์โมนไข่เนี่ยเอามาผสมกับผงชูรสกับเอ็มร้อยก็ได้ การทำแบบทฤษฎีง่ายๆเลย ก็ฉีดพ่นปกติ
อ๋อ โอ้สุดยอดเลยเนาะ
อ่าพอฉีดพ่นฉีดพ่นไปนะครับคราวนี้ตาดอกเขาเริ่มมา
อ่าฮะ
ตาดอกเขาเริ่มแตก พอแตกตาดอกเท่านั้นแหละครับ ถ้าให้น้ำมากเกินไปผิดวิธีนะครับช่วงจังหวะนี้เขาจะทิ้งลูกทันทีเลย
อืม อ้าว
ใช่ ก็คือ พอเขาเริ่มแตกตาดอกปุ๊บเริ่มติด
อ่า
อ่าเม็ดเล็กๆแล้วเขาเรียกว่าเม็ดสาคู
อืม อืมอืม
เม็ดสาคูมะนาวเขาเรียกเม็ดสาคูเลย พอติดปุ๊บ เราก็ให้น้ำเขาอย่ามากเกิน
อ่า
ก็คือให้น้ำน้อยลง
ครับ
จากที่เราขึ้นน้ำมากมาแล้วเราก็ให้น้ำเขาน้อยลงน้อยลง แล้วพอ ติดผลผลิตคราวนี้ มันจะเต็มต้นเลยพี่ปูเต็มมากืเลยเยอะมาก
อ ม
ใช่ครับแต่ผมบอกเลยอย่างหนึ่งคือ มะนาวเนี่ย เวลา เราต้องดูด้วย
อืม
เรื่องโรคแมลง
มันก็มีของมันด้วย
มีครับ
โรคแมลง
โรคแมลงปลูกต้นไม้มีโรคแมลงหมดพี่ปูแต่
อืม
เรื่องโรคแมลงเนี่ยอย่างผมเนี่ย ทำอินทรีย์ คือทำอินทรีย์เนี่ยเราก็ต้องมองว่าหนึ่งเลยเรื่องโรคแมลงเนี่ยในการที่เราตัดแต่งกิ่งทำอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันทำให้ต้นไม้เนี่ย โปร่ง
อืมอืม
และโล่งพวกโรคแมลงจะไม่ค่อยมี อย่างผมเนี่ยจะให้แสงเนี่ยส่งถึงโคนต้นตลอด พอส่งถึงโคนต้นตลอดเนี่ย
อืม
อ่าโรคแคงเกอร์จะไม่ค่อยมี
แคงเกอร์
โรคแคงเกอร์ครับ
มันเป็นไงแคงเกอร์
ใบมันจะเป็นสีแดงๆครับใบมันจะเป็นแบบเนี้ยอ่าใบจะเป็นแบบเนี้ยสีแดงๆจุดๆๆๆๆมันจะมากับฝนแรก
อ๋อ
มันจะมาฝนแรกแล้วเชื้อราที่เกิดจากโคนต้นก็คือ
อืม
ใบมะนาวเนี่ยมันมีความกรดใช่ไหมครับเนี่ยลูกมะนาวเนี่ยมันตกอยู่โคนต้นมันจะมีความเป็นกรด
อืม อืม
กรดตัวนี้แหละมันจะทำให้เกิดโรคแคงเกอร์แล้วก็ฝนแรกฝนแรกก็คือ มันมี <coughs> คาร์บอน
อืม
อยู่ข้างบนนะครับ
อืมอืม
อากาศถูกไหมเวลาตกขึ้นมาปุ๊บ มันก็เกิดอ่ากรดตัวเนี้ยทำให้ใบมะนาวเป็นแดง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 หรือว่ามันอาจจะกินลามถึงต้นเลยลำต้นเลยนะหรือกินจากโคนต้นถึงใบข้างบน
โอ้ แล้วตายไหมต้นมันตายไหมอย่างเงี้ย
ถามว่าตายไหมตายครับ ถ้าไม่ดูแลรักษา
อ
ตาย
ื
ส่วนมากชาวสวนที่ไม่ประสบความสำเร็จในการปลูกมะนาวก็คือ
ม
ส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
อ่า เป็นโรคแคงเกอร์แล้วสู้ไม่ไหว ใช่แต่มันมีวิธีหนึ่งพี่ปู
อืม อ่าอ่า
ก็คือใช้ปูนขาว อันนี้คือวิธีแก้แบบอ่าอินทรีย์นะครับก็คือใช้ปูนขาว
อืม
อ่าสองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตร
อืม โอ้โห
ใช่ครับ
น้ำยี่สิบลิตรใส่สองช้อน
อ่าใส่สองช้อนโต๊ะยี่สิบลิตร
อืม
แช่ไว้หนึ่งคืนนะห้ามเอาไปฉีดก่อนนะครับ
อ๋ออ๋อต้องแช่แช่ด้วยแช่ก่อน
ใช่ใช่แช่ไว้หนึ่งคืนเพราะว่าถ้าไปฉีดเลยปุ๊บหัวฉีดมันจะตัน
ครับ อ
เอามาฉีดเอามาฉีดพ่นเนี่ยครับลำต้นเลยตามใบตามอะไรเงี้ยใช้ได้หมดสิบห้าวันฉีดสิบห้าวันฉีด
ืม
แล้วโคนต้นเนี่ยเอาปูนขาวมาโรยมาหว่านอ่าฮะ
อืม โรยอีก ฉีดด้วยโรยด้วย
อ่าใช่ครับพวกโรคแคงเกอร์จะไม่มี
อ
ที่สวนเราแคงเกอร์ไม่มีก็เพราะอย่างเงี้ยแล้วพี่ปูใช่
ื ม โอ้สุดยอดเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ต้นพาชมสวนนี่เห็นไหมครับ
ใช่
<laughs> เยอะมาก
อันนี้คืออันนี้คือตีลูกไปเยอะแล้วนะครับพี่ปูอันนี้คือเราเก็บไปแล้วอันนี้เราทำเราตัดแต่งกิ่งเพื่อเราเราทำรุ่นใหม่
โอ้ อืม
ใช่ครับ
นี่นี่บอกว่าตีลูกตี
อ่าครับ
ตีลูกก็คือเก็บ
เก็บไปแล้วครับเก็บผลผลิต
เก็บไปแล้วแล้วก็แต่งกิ่งใหม่
อันนี้คืออันนี้คือเศษเหลือๆพี่ปู
นี่คือเศษ สำหรับเราอ่ะไม่โคตรดกเลย
เศษเหลือๆครับ
นี่ก็เศษ อันนี้คือพันธุ์เดียวกันหมดเลยเหรอ
มีหลายพันธุ์ครับ แล้วแต่พันธุ์ครับ ใช่ ก็มีหลายพันธุ์ในสวนในฟาร์มเราส่วนใหญ่ก็
อืม
อ่าเน้นขายกิ่งพันธุ์ด้วย
อ๋อมีขายกิ่งพันธุ์ด้วย
เน้นขายลูกด้วยใช่รับลูกฟาร์มด้วยแล้วก็รับซื้อผลผลิตด้วย
โอ้
ใช่ครับครบวงจร ก็เหมือน เราเปิดตลาดมะนะมะนาวมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเราก็ทำครบวงจรเลยดีกว่า
อืม
รับซื้อของกับ
อ่า
อ่าลูกฟาร์มเอาไปปลูก
อืม
เราได้ผลผลิตมาเราก็ เอาของลูกฟาร์มลูกฟาร์มก็ happy กับเราด้วยคือหาช่องทางการตลาดให้ลูกฟาร์มด้วยครับ
ลูกฟาร์มคือใครต้น
ลูกฟาร์ม
เดี๋ยวก่อนพี่ ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าลูกฟาร์มคืออะไรคือใคร
ลูกฟาร์มก็คือ คนที่อยาก ปลูกมะนาว
อ่า
แล้วก็มาขอเป็นลูกฟาร์มกับเรา
อ
ก็คือทำทีสิบไร่ห้าไร่ยี่สิบไร่
ืม
แต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหนแต่ผมอิงราคา
อ่า
อ่า อ่าราคามากกว่า
อ่า
พ่อค้าคนกลางก็คือพ่อค้าคนกลางก็คือยี่ปั๊วใหญ่ๆ
อืม
เราก็ให้ราคาที่เขาทำอินทรีย์จริงๆ
อืม
คือลูกฟาร์มเราทำอินทรีย์จริงๆอ่ะโอเคเราเก็บเราไปขาย เราก็ไปขายร้านอาหารโรงแรมส่งอ่า
อ่า
อ่าห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือของพวกเนี้ย
อืม
เราก็ให้ในราคาที่โอเคกับลูกฟาร์มลูกฟาร์มก็ happy กับเราเนี่ยแหละครับพี่ปู
ก็คือจริงๆของลูกฟาร์มเนี่ยก็เหมือนทำเหมือนเรานี่แหละคือเราสามารถที่จะการันตีได้เลยว่าโอ้โหมันชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าครับผม อ่าครับผม ครับผม เราก็ดูแลให้เราก็บอกวิธีการทำให้ใช่ครับ
อ๋อ อืม โอ้โห
ใช่
สุดยอดนี่ให้ให้อย่างเดียวเลย
แต่ พี่ปูเห็นไหมว่า
อือฮึ
ระบบน้ำที่เราให้เนี่ยก็คือท่อ พี อี แล้วก็ใส่หัว อ่าสปริงเกอร์มินินะครับก็คือหัวน้ำที่เราหยดอยู่เนี่ยครับแต่ผมไม่ได้ทำน้ำที่คือ
อือฮึ
ปล่อยเป็นระบบน้ำหยด
อือฮึ
ก็คือไม่ได้เปลืองน้ำนะครับทำมะนาว ใช่แล้วผมยังเอา
อ๋อตัวเล็กๆเองนะ
เอาสารอาหารเนี่ยก็คือ พี่ปูรู้ไหมว่าน้ำหมักปลาเนี่ย
อ่าฮะ
มันมันเป็นอะไรที่ อ่ามีคุณค่ามากเลยนะครับ
น้ำหมักปลา
น้ำหมักปลา
เดี๋ยวก่อนมันเป็นยังไง
น้ำหมักปลานี่ก็คือ
น้ำหมักปลา
มันเหมือนมีไคโตซานนะครับก็คือปุ๋ยชนิดหนึ่งที่เป็นอย่างดีเลยแต่คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์
อืม อือฮึ
เรามีเศษปลานะครับประมาณห้ากิโลเนี่ย
อือฮึ อืม
เรามาใส่ถังยี่สิบลิตรเลยปู
อือฮึ
แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไว้สองถุงน้ำเต็มถังเลยยี่สิบลิตรปลาเนี่ยห้ากิโลใส่ไปเลยต้ม
อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บ เราไปเอา ยาคูมา
ยาคู
ยาคูเนี่ยแต่ยาคูต้องมันมีจุลินทรีย์ครับ
เอามาหมัก อ่า
อ่าเคยได้ยินไหมยาคูอะเล็กโตเล็กโตบาซิลัสอ่ะอ่านั่นแหละใส่ลงไปสองขวดแต่ต้องออกจากตู้เย็นมานะ
บาซิลัสอ่า อืม
ออกจากตู้เย็นผ่านตู้เย็นมาเลยมีความเย็นอยู่อุณหภูมิใส่ลงไป
อ้าวแล้วทำไมต้องเย็น
แต่ไม่งั้นจุลินทรีย์มันจะตายครับ
ตายอ๋อ
ใช่ใช่ใส่ลงไปแล้วก็หมักไว้ประมาณเดือนนึงแล้วก็มาปล่อยกับระบบน้ำเนี่ยแหละ
ก็คือ
อ่า
รดน้ำด้วยให้ปุ๋ยก็ทางเนี้ย
ใช่ใช่ ก็ต้นทุนมีไหมพี่พี่ปู ต้นทุนน้อยมากเลย
อืมอืม
น้อยน้อยเนี่ยแหละครับ
ก็ไม่ต้องไปใช้แรงงานคนด้วยเนาะ
ใช่ใช่ไม่ต้องใช้แรงงานคนไม่ต้องไป
ปล่อยปึ๊บปื๊ด
ไม่ต้องไปเอาปุ๋ยมาหว่านไม่ต้องเอายามาฉีดอ่าที่เนี่ยนะครับ
โอ้โห
นี่ไงเรา ใช้การจัดการหมดครับพี่ปู
อืม ต้นแล้วไอ้นี่มันคืออะไรเอ่ยที่ห่อไว้เนี่ย
อันนี้คือ
<laughs>
กิ่งตอนครับผม
กิ่งตอน
กิ่งตอนกิ่งมะนาวนะครับ
อืม
ที่ผมบอกว่ากิ่งตอนเนี่ย เวลาเราตอนแล้วทำไมต้องทำกิ่งสาว
อ่าฮะ
ก็คือไม่ใช่กิ่งแก่เพราะว่ากิ่งสาวมันจะออกลูกดกกว่ากิ่งแก่
อืม
เวลาเกษตรกร ตอนกันอย่างเงี้ยคือไปตอนกิ่งที่แก่แล้วพอกิ่งที่แก่ปุ๊บเวลาไปลงเงี้ย
อืมฮึ
อ่ามันเหมือนกิ่งเก่าอ่ะกิ่งนาน
อ่า
ที่อยู่กับต้นนานเกินไปลูกมันก็จะไม่ออกลูกมันจะไม่ดกแต่พอถ้าเป็นกิ่งสาวปุ๊บเขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตเร็วและโตไวพี่
อ๋อ เหมือนเวลามีเมียแก่
ใช่อ่ามีเมียมีเมียแก่ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนกัน
<laughs> เมียสาวเมียสาวอ่า
เหมือนกันอ่าเมียสาวเมียสาวเนี่ยออกลูกดกอ่าใช่ครับ
อ๋อ เฮ้ยโอ้ยนี่ออกรากแล้ว
อ่าใช่ครับออกรากแล้ว
อันนี้กี่วันถึงจะออกราก
อันนี้ประมาณเกือบเกือบยี่สิบวันครับ
เฮ้ยก็เร็วนะไม่นานนะ
ยี่สิบวัน ก็ไม่นานพี่ ไม่นานไม่นาน
เอาแล้วเออไอ้ยปกติพี่พี่เคยทำอะนะก็จะใช้เชือก
อ่า อ่าแต่ผม
อันนี้มันใช้
cable tie พี่รัดแน่นกว่าหนึ่งเลยเวลาลมมาอะไรเงี้ยเชือกก็ตีคลองแคนทำให้รากเนี่ยหลุดง่าย
อืม อืม อืม
และหนึ่งเลยว่าทำไมผมถึงใช้
อืม
cable tie เวลาตัดปุ๊บแกะถุงออกสามารถปลูกได้เลย
อ่า
ปลูกลงดินได้เลยพี่ไม่จำเป็นต้องไปชำแล้วเดี๋ยวนี้
เอาเหรอ อ๋อ
สามารถปลูกลงเราเตรียมดินไว้เงี้ยผมจะบอกกับลูกค้าตลอดว่าเตรียมดินไว้เลยพี่แล้วเอากิ่งตัวเนี้ย
อือฮึ พอไปปุ๊บลงเลยเหรอ
ไปปลูกลงเลยตัดปุ๊บแกะถุงพลาสติกออก เอากิ่งปักลงปุ๊บปลูกได้เลย
มันตัดยังไงตัดยังไงคือปกติเราเราตัดนี้ก่อนใช่ไหม
อ่าก็ เราตัดอย่างนี้ก่อนครับ
อ่าฮะ
ตัดอย่างนี้ปุ๊บผมก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อน
อ่า
ไปแช่น้ำเพื่อให้อ่าไอเนี่ยมันชุ่ม
อ่า
แล้วเราก็ส่งส่งออนไลน์ ก็คือ ใส่ลังพลาสติกไอลังกระดาษแล้วก็ส่งให้ลูกค้าครับแพ็คให้ลูกค้า
อ่า อ๋อ
แล้วแต่จำนวนเพราะว่าผมทำตลาดออนไลน์ด้วย
อ
ผมมีตลาดืออนไลน์แล้วก็
ม
คือทำหลายอย่างนะพี่ปูอ่าเพราะว่าทุกวันนี้เกษตรอ่ะมันไม่ได้อยู่แบบอย่างเดียวแล้ว
อ่า อ่า
โลกวิวัฒนาการมันไปไกล
อ่าฮะ
ทุกวันนี้ตลาดออนไลน์ก็เข้ามาควบคุมทำให้ เรารู้จักคนอื่นมากขึ้นเราขายคนอื่นได้มากขึ้น
อืม
เราไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วว่าเอาข้าวต้องไปขายยี่ปัวตลอดถูกไหม
อืม อ่าโอ้
ทำผลไม้ต้องไปขายยี่ปัวตลอดแต่ทุกวันเนี้ย เราสามารถขายในบนโลกออนไลน์ได้เลยครับ ใช
อืม่ เราทำเยอะไหมวันวันหนึ่งเนี่ยทำทุกวันไหม
วันวันหนึ่งเหรอครับถามว่าวันวันหนึ่งวันวันหนึ่งก็มาตามออเดอร์ลูกค้าครับ
อ่าอ๋อ
อย่างวันไหนลูกค้าสั่งพันกิ่งอ่าเราก็ต้องทำเป็นพันกิ่ง
พันกิ่ง
คือเราถ้าทำสั่งจำนวนเป็นร้อยกิ่งขึ้นเราจะวางค่ามัดจำก่อน
อือฮึ อืม
แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่จะไม่เก็บเงินลูกค้าที่สั่งยี่สิบ สามสิบกิ่งสี่สิบกิ่งแต่จะเก็บเงินกับลูกค้าที่สั่งเป็นร้อยขึ้นอ่าวางมัดจำไว้อ่าของได้เป็นเดือนๆนะพี่จะบอกเขา
เยอะหน่อยอ่า อืม อืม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 
เท่านั้นเองครับ
ก็คือเหมือนมีออเดอร์มาวันเนี้ยวันที่หนึ่งสมมติวันนี้วันหนึ่งเมษา
ใช่ใช่ใช่อ่าเราก็จะบอกเขาไว้ว่าอีกเดือนนึงนะพี่ประมาณเดือนนึงแต่ช่วงช่วงหน้าแล้งก็อาจจะตอนได้ลำบากหน่อย
ประมาณ อ่าหนึ่งพฤษภาประมาณเนี้ย อ่า
ช่วงหน้าฝนก็อาจจะตอนได้ลำบากหน่อยเพราะว่า
อืม
ฝนตกปุ๊บรากมันจะไม่ค่อยเดินแต่ถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะไวขึ้น
อืม
อ่าฮะเพราะไม่มีความชื้น
ก็เท่ากับว่าไอ้ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือเป็นออเดอร์ที่จองไว้หมดแล้ว
ใช่จองไว้หมดแล้วครับ
จองหมดแล้ว
จองหมดแล้ว
อ๋อ
นี่คือออเดอร์ลูกค้าทั้งหมดเลยใช่
อ่าฮะเอาแล้วห่อไว้ทำไม
ห่อไว้ทำไมล่ะครับหนึ่งเลยบางสวนเขาไม่ห่อ
ไอ้เนี่ย อ่า
ผมไปทดลองว่า กิ่งเนี่ยพอเวลามันจะออกรากแล้วเนี่ย
อือฮึ
ใบมันจะร่วงใบมันจะเหี่ยวช่วงหน้าร้อนเราก็ต้องทำนี่บังแดดให้เขา
อืม อืม
บังไม่ให้แดดไปเผาขุยมะพร้าวสุก
อ่า
พอขุยมะพร้าวสุกปุ๊บรากก็จะเฉาตายฝนเนี่ยเราต้องเอาตัวจุกเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ปูเห็นไหมครับ
อ่า
เอาตัวจุกเนี่ย กรีดแล้วก็ผ่าลงเพื่อให้น้ำไหลได้เวลาหน้าฝนอันนี้คือขุยมะพร้าวครับขุยมะพร้าวสับใช่ขุยมะพร้าวปั่นเนี่ยครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ย ขุยมะพร้าว อ๋อ
แช่น้ำไว้ หนึ่งคืนแล้วก็นำมาใส่อย่างนี้ใช่ครับผม
แค่นั้นเลย โอ้โห โอ้โหเมื่อก่อนมีดินด้วยนะที่ทำมีดินโปะมี
ใช่ ใช่ โอ้มันมันมัน มันมันล้าหลังแล้วครับพี่ปูแบบนั้นต้องมาดินโปะปุ๊บต้องมาปั้นดินแล้วก็ต้องเอาใบตองมาห่อ
ลาหลัง เออ
ใบตองมาห่ออีกโอ้โหเดี๋ยวนี้ง่ายครับสบาย
เออ อืมอืม
ขนาดแต่ก่อนต้องเป็นเชือกนะพี่ปูถูกไหม
อ่าใช่
ดึงกันนี่ตอกตอกเห็นว่าตอกนี่พันกันยับเลยนะแต่เนี่ย
อ่า
สมัยใหม่
เปิบหลุดเปิดเปิดตัดเปิบ
อ่าครับผมใช่แล้ววันหนึ่งนี่ทำงานคนเดียวก็ได้หลักหลายร้อยกิ่งอ่ะพี่ปู
อืม
แบบนี้นะครับ
โอ้โห
ใช่มันไวครับเน้นไว
อืมประมาณเดือนหนึ่งไหม
อ่าเราต้องมองรากด้วยพี่ปูรากขาวรากขาวเราจะตัดไม่ได้เราต้องรอให้รากรากเหลืองหมดแล้วรากเต็มถุงเลย
อืม อ่าฮะ ต้องเต็มถุงด้วย
ใช่ครับถ้าไม่เต็มถุงปุ๊บ พี่ปูไอ้ปลูกอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันไม่สามารถปลูกได้เลยต้องต้องไปชำไว้ก่อนไง
อ๋อ
แต่พอราก สีสีเหลืองเข้มหมดเลย
อืมอือฮึ
เราสามารถไปลงในที่ปลูกได้เลย บางคนก็อ่า คือเขาทำแล้วเอาไปชำก็ตัดตัดได้เลยนะครับ
อืม
อย่างนี้ก็ตัดได้ก็ไปชำใส่ อ่าถุงดำไว้ก่อน
อ๋อ
ใช่
จะเหมือนกับที่เขาตั้งขายกันอย่างนั้นเหรอ
แต่ และเราแต่ลูกค้าออเดอร์สั่งครับ
อ่าฮะ
อาจจะชำใส่ถุงหรือว่าจะเอาไปปลูกเลย
อืม
นะฮะ เราก็ทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าบอกมา
ยอดเลย
ก็นี่อะไรครับพี่ปูผมบอกเลยว่าการเกษตรอ่ะ
อืม
ใครทุกคนอ่ะผมบอกเลยทุกวันเนี้ยทำได้ ไม่มีใครหรอกทำไม่ได้ อย่างผมมาทำการเกษตรที่ทุกคนมองว่าผมประสบความสำเร็จอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าหนึ่งเลยผมตั้งใจ
อืม
และหนึ่งเลยผมมองถึงต้นแบบก็คือพ่อผมแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โอ
ที่ท่านทรงดำรัสไว้ว่า
้
เราต้องอ่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงด้วยนะ เราถึงจะอยู่ได้
อืม
ในโลกใบนี้ เราต้องมีรู้จักความพอดี
อ่า
อ่ารู้จักพึ่งพาตนเอง อ่าของสิ่งไหนที่เราใช้ในครัวเรือนได้อย่างสมมติว่า
อืม
อ่าไปซื้อมาจากข้างนอกมันก็เป็นต้นทุนแต่ถ้าเราทำเองได้ล่ะครับมันประหยัดต้นทุนถูกไหม
อ่า อ่าฮะ อืม
สิ่งเขาถึงบอกว่าปลูกพืชอ่ะ อย่าไม่จำเป็นอย่าไปปลูกพืชอย่างเดียวเพราะถ้าปลูกพืชอย่างเดียวเนี่ย ถ้าสิ่งไหนราคามันตกมา มันก็พังหมดทั้งฟาร์มแต่ถ้าเราปลูกผสมผสานนะครับเราอยู่ได้เราไม่อดตาย
อืม มันก็เหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยง
อ่าใช่ครับกระจายความเสี่ยง
อืม
เขาบอกว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงไข่เลี้ยงไก่ก็มีไข่กินมีปลากินอ่าปลูกพืชก็ได้พืชกินทุกวันมีความสุขไหมครับแล้วปลอดภัยด้วยแล้วเราทำอินทรีย์ด้วย
อ่า อ่า อืม อืมใช่ใช่
ถ้าพี่ปูลองคิดดูดิครับ
อืม
พี่ปู พี่ปูกินอาหารทุกวันเนี้ยพี่ปูไม่รู้จักที่มาที่ไปเลยพี่ปูรู้สึกว่ายังไงครับ
อ่า มันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ
อ่าไม่ค่อยมั่นใจ
แต่มันก็ต้องกินแต่ก็ไม่มั่นใจ
อ่า อ่าแต่เป็นผมทุกวันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมกินผักในบ้านผมผมกินอะไรทุกอย่างผม
อ่า อ่า
ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขผม happy แล้วผมได้กินของที่ผมทำ
อืม
อ่าจริงๆอันนี้คือเรามองถึงภาพพจน์ในครัวเรือนเราด้วยและสุขภาพทุกคนในครัวเรือนเราด้วยครับ
โอ้โห สุดยอดจริง